อืม น้องคนนั้นอ่ะหุ่นสวยไม่เบาเลยนะ แกล้งสักหน่อยดีกว่า
น้อง อุ้ย
แก แกดูหน้าผู้หญิงคนนั้นสิ
ดูนี่สวยเนี่ย
เออสวยอ่ะ แก แกดูหน้าผู้หญิงคนนั้นสิ มีปานด้วยอ่ะ น่ากลัวจังเลย
นั่นสิหน้าแบบนี้ยังจะกล้าออกจากบ้านอีกเหรอเนี่ย
ดูต่อดีกว่า แก นี่มันผู้หญิงคนเมื่อกี้นี่ อย่าบอกนะ ว่าจะเอาข้าวมาส่งให้บอสอ่ะ
ใช่สิ คงจะมองหน้าสินะ
อย่าไปสนใจแล้วกินข้าวเถอะ
ค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะนี้
อืม น้องคนนั้นอ่ะหุ่นสวยไม่เบาเลยนะ แกล้งสักหน่อยดีกว่า
น้อง
รับอะไรเพิ่มดีคะ
อุ้ย
นี่คุณ คุณ นี่คุณ คุณ คุณคุณยังไม่ได้จ่ายเงินเลยนะ ฮัลโหลค่ะแม่
นี่แกฟังแม่พูดหน่อยสิ แฟนแกคนนั้นแกไม่คู่ควรกับเขาหรอกไม่หนำซ้ำหน้าแกตอนนี้ยังเป็นแบบนี้อีก เดี๋ยววันหยุดนี้ฉันจะนัดคนคนหนึ่งไว้ให้แก ผู้ชายคนนี้เป็นคนซื่อสัตย์แกไปเจอเขาหน่อยนะ
นี่แม่ แม่ฟังหนูนะ ก่อนอื่นเลย หนูกับพี่ต่อ เราสองคนมันไปกันไม่ได้แล้วแม่ และอย่างที่สองนะ หนูมันไม่คู่ควรกับใครทั้งนั้น แล้วหนูคิดว่า ตอนนี้หนูอยู่แบบนี้ มันก็ดีอยู่แล้วนะแม่
นี่คุณ คุณจะต้องหลบหน้าผมไปอีกนานแค่ไหน ทำไมคุณถึงทำกับคนที่รักคุณได้ขนาดนี้ คุณรู้ไหม ตลอดเวลาที่ผ่านมา ผมตามหาคุณมาโดยตลอด
คือตอนนี้ความสัมพันธ์ของคุณกับฉัน มันมีช่องว่างมานานอยู่แล้ว ฉันมันไม่เหมาะสมกับคุณ และตอนนี้นะ ฉันยิ่งมั่นใจเลยว่า ฉันยิ่งต้องรักตัวเองให้มากขึ้น แล้วที่ฉันห่างหายไปจากคุณ มันผิดด้วยเหรอ
แต่เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นอ่ะ มันเป็นเพราะผมนะ ที่รักข้าวเหนียวมะม่วงที่คุณชอบ
ตอนนี้ฉันหวังแค่อย่างเดียว ฉันหวังว่าคุณอย่ามายุ่งกับฉันอีก เราสองคนอย่าได้มาเจอกันอีกเลย เรื่องนี้ฉันถือว่าฉันขอคุณก็แล้วกัน ออกไปจากชีวิตฉัน
คุณ
นี่ลูก พ่อแม่ก็แก่ขึ้นทุกวันทุกวัน เมื่อไหร่เอ็งจะพาเมียมาหาพ่อแม่บ้างอะพ่อแม่อยากมีหลานแล้วลูก
ครับพ่อ พ่อวางใจได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมกำลังคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ ผมว่าปีนี้จะพากลับไปหาพ่อกับแม่ด้วยนะครับ ครับ งั้นแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ
อีหน้าอย่างกับผีกล้าออกมาเดินข้างนอก
คุณยังจำได้ไหม ที่นี่คือที่ที่เรานัดเจอกันครั้งแรก
นี่คุณมาอยู่นี่ได้ยังไงอะ
คุณกลับบ้านไปเจอพ่อกับแม่กับผมนะ
นี่คุณพูดบ้าอะไรของคุณ ฉันบอกคุณแล้วความสัมพันธ์ระหว่างเรา มันเป็นไปไม่ได้แล้ว ต่อให้คุณกับฉัน กลับมาคบกันอีก สักวันหนึ่ง คุณก็ต้องเบื่อฉัน ฉันว่าให้มันจบกันด้วยดีแบบนี้ อย่างน้อยก็ยังเหลือความทรงจำดีๆเก็บไว้บ้าง ถ้าเราเลิกกัน คุณเองก็ไม่ต้องมาไม่สบายใจ ที่มีแฟนหน้าตาน่ากลัวแบบนี้
แล้วแบบนี้ล่ะ เรายังจะเหมาะสมกันอยู่ไหม
ทำไมคุณถึงได้โง่แบบนี้
คุณรู้ไหม ตั้งแต่เราเจอกันครั้งแรก ผมก็ไม่เคยคิดอะไรมากมายเลย จนตอนนี้ คุณเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของผมแล้ว ต่อไปนี้ เราสองคนอย่าหายจากกันอีกเลยนะ